สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโรงเรียน HOK ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Ukyo ทาจิบานะ ตัวละครจากเกม fighting ในตำนาน Samurai Shodown จากค่าย SNK Hero Fighter Assassin ที่เหมาะกับการดักโจมตี jungle Ukyo มี skill passive ที่มีชื่อว่า Ghostly Dashing Slice skill นี้จะทำหน้าที่เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน ให้เกิดระยะโจมตีที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม และทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลง โดยจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูทั้งหมดที่อยู่บริเวณขอบของระยะการโจมตี skill ที่หนึ่ง Concealed Saber Swallow Swipe เป็น skill ที่ชื่อยาวไร้สาระมากๆเลย แปลเป็นไทยก็เท่ดีก็คือกระบี่ซ่อนเร้นกลืนกิน ใน skill นี้ Ukyo จะกระโดดถอยหลังจากทิศทางที่กำหนดพูดง่ายๆก็เล็งหน้าพุ่งหลังแหละครับ และ skill นี้ก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูด้วย หากโจมตีโดนก็จะสามารถใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้ว skill ก็จะเข้าสู่ช่วง cooldown ครับ skill ที่ สอง Heavenly Hack Ukyo จะฟันไปในทิศทางที่กำหนด เพื่อสร้างความเสียหายต่อศัตรู และยังทำให้ติด stun ด้วย ปิดท้ายด้วย skill ultimate skill นี้ Ukyo จะฟันดาบแบบรัวๆเลยทำให้เกิดความเสียหาย และฟื้นฟูพลังชีวิตทุกครั้งที่สร้างความเสียหาย คราวนี้มาดู combo แนะนำกัน เปิดด้วยการโจมตีพื้นฐานแบบพิเศษ ตามด้วย skill สอง ให้ติด stun จากนั้นกด ulti และตามด้วย skill หนึ่ง สอง ครั้ง จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยท่าโจมตีพื้นฐานครับ ไอเทมของ Ukyo ประกอบไปด้วย Rapacious Bite ออกมาเพื่อเสริมพลังการโจมตี ชิ้นที่ สอง คือ Boots of Resistance ออกมาเพื่อต้านสถานะ เพื่อทำให้คล่องตัวยิ่งขึ้น ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Giant Grips ออกมาเพื่อเจาะเกราะและทำให้การโจมตีพื้นฐานแบบพิเศษของเขา slow ยิ่งขึ้น ชิ้นที่ สี่ Siege Breaker ใช้เสริมพลังโจมตีเพื่อสร้างโอกาสในการฆ่าให้มากยิ่งขึ้น ชิ้นที่ ห้า Cuirass of Savagery ไอเทมชิ้นนี้จะช่วยเสริม เอช พี เพื่อสร้างโอกาสรอดให้มากขึ้น หลังจาก combo ไปแล้ว และปิดท้ายด้วย Pure Sky ไอเทมนี้จะทำให้ damage ที่ได้รับเบาขึ้น ปิดท้ายด้วย Arcana ที่ใช้กันนะครับ เราจะใช้ Hunt สิบ ชิ้นเลยเพื่อเสริมความเร็วในการเคลื่อนที่และความเร็วในการโจมตี ต่อด้วย Eagle Eye เสริมพลังโจมตีกายภาพและเจาะทะลุกายภาพ ปิดท้ายด้วย Mutation ก็เสริมพลังโจมตีกายภาพและเจาะทะลุกายภาพเช่นกันครับ โบนัสที่ได้รับก็จะมีการโจมตีกายภาพและเจาะทะลุ และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และโจมตีครับ
いらっしゃいませ。
ชิบหายละ
誰も静かじゃそれよ。いざ尋常に一分べ。そう。
แมตช์นี้ Japanese แน่นอน มึงว่า Ukyo มันพยายามสื่อสารอะไรกับเรา มันบอกว่าเกมนี้จะสุดยอดถ้ามีคุณอยู่
ちねえ。
ชิหนีพ่อมึงโตเป็นควายพูดไทยไม่ชัด
どいさ、まさ。行くぞ。
เฮ้ยทางนี้เว้ย Ukyo ทางนี้
はい。
โอ้ยโดนน้ำแข็ง
หายลอยลอย
誰もね、静かじゃそれよ。
หนีก่อนคนญี่ปุ่น
ไปจัดการมันเลย Ukyo กูฮิวให้ไม่ต้องห่วง
วิ่งเข้าพุ่มไม้มันมองไม่เห็นเข้าป้อมอีกกูน่าจะรอดแล้วล่ะโอ้โหมันมาช่วยกูเลย
はい、タケコプター。山崎ドロユキや。
อ๋อโอเค โตชิบะ อิตาชิ พานาโซนิก
มันมาแล้ว
ชิเนีย
กูว่าแล้ว
お前はもう死んでいる。
เฮ้ยมาจากไหนวะ โอ้โห โดนลุมในปาก
最上歴ミスビシ炭治郎セニス เนซึเกะ
ทราบรับเปลี่ยนทันจิโร่เซนอิสึเนซึโกะบุกเข้าไปเลยเคียว
เฮ้ยถอยก่อนเคียวมากูอีกแล้วต้องเจอร็อกเก็ตจัม
はい、駆けこぶった。
สุดยอดมากเจ้า Ukyo
ช่วยกูด้วย
さすが
กูต้องหลบเขาพุ่มไม้
อ้าวไอ้ไฟโจมตีพลาด
ナルト
โอ้ย
トヨタヤマハホンダ最上電気
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเรียวเซโร่
何
ผมลืมไปแล้วสินะ
マスタースズキ
ว่ามันยังมี
スバル
พวกมึงเล่นอะไรกันวะ โอ้โห กูหนีดีกว่า คุยกับมันไม่รู้เรื่องแน่ๆ ไอ้ตัวนี้กูวิ่งหลบเข้าป้อม
赤い姫に
มันก็ยังตามเข้ามาแต่กูตัวแท้ง
最上電気
กูวิ่งวงกลมยั่วโมโหมันแป๊บหนึ่ง
赤い姫に
เชี่ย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 เกือบตาย ถอยก่อน เฮ้ย รอด้วย เอ้า กูมีเคียวนี่มันสุดยอดจริงๆ
อุเคียว
กูฮิวให้มา
どれもぬ静かちょいそれよ
Ukyo มันพยายามบอกอะไรเราวะ
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะโดนแช่แข็ง แล้วในจังหวะชุลมุนที่กำลังเกิดขึ้น มันจะโดดเข้าไป
มันพูดนิดเดียวมึงแปลซะยาวเลย
โอ้ให้ตายทำไมกูต้องมาเจอมึงด้วยเนี่ยป้อมแม่งก็แตก
最上電気赤い
กูไม่รู้ว่าจะไปหลบไหนแล้วกูแปลงร่างสู้มึงเนี่ยแหละ
マスタースズキ
วันนี้เราจะได้รู้กันไอ้ Ukyo โอ้โห
赤い姫に
แม่งมาทั้งหมู่บ้านเลย มึงเห็นไหม มันกด skill อยู่บ้าน ยังฆ่าได้เลยเมื่อกี้
マスタースズキ赤い姫に。
และนี่ก็คือโรงเรียน HOK ตอน Ukyo ทาจิบานะ ฮีโร่ fighter ที่มี skill เป็น combo ชุดที่สามารถเล่นได้ทั้ง Clash Lane และฟาร์มป่า ในคลิปหน้าเพื่อนๆ อยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนสามารถเม้นบอกไว้ที่ด้านล่างได้เลย ฝากกดติดตามพวกเรา HOK เดลี่ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของเกม HOK ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ